ก่อนรับชมคลิป ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว บ้านป่าชายดง ห่างไกลความเจริญ มักถูกโจรผู้ร้ายคุกคาม ถ้าชุมชนไหนอ่อนแอ ก็มักจะถูกปล้นสะดมอยู่เนืองๆ ด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านต่างๆ จึงพยายามศึกษาร่ำเรียนเชิงมวย และเพลงดาบ ตลอดจนไสยเวทต่างๆ เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเอง และคนในชุมชน นายโอม ลูกชายของตามัว ก็คือหนึ่งในนั้น ที่ไปหาเสาะหาร่ำเรียนวิชากับอาจารย์เก่งๆอยู่ไม่ขาด จนเมื่อปีก่อน ได้ร่ำลาผู้เป็นพ่อเข้าไปศึกษาในเขตป่าผาตั้ง และนับจากวันนั้น นายโอมก็ไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลย ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร จนเช้าวันหนึ่ง ขณะตามัวยื่นโปรยข้าวเปลือกให้ไก่ ผู้ใหญ่ชุ่มก็พาหนุ่มแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามาหา หนุ่มคนนั้นยกมือไหว้และแนะนำตัวกันอย่างนอบน้อมว่าชื่อสม
ไอ้หนุ่ม เอ็งมีธุระอะไรกับข้าหรือ ถึงได้ดันด้นมาถึงที่นี่ นี่ใช่ของลูกชายพ่อลุงไหมครับ
นายสมส่งสร้อยพระให้ ตามั่วรับไว้ พลิกดูเพียงแวบเดียว ดวงตาก็เบิกโพลงด้วยความตกใจ
ใช่ ใช่แล้วล่ะ ของนี่เป็นของไอ้โอมลูกชายของข้าเอง ว่าแต่เอ็งได้มันมาอย่างไรหรือ
นายสมจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอย่างคร่าวๆ ว่าตัวเองก็เป็นศิษย์ของอาจารย์สวง เช่นเดียวกับนายโอม
คือว่าสองเดือนก่อนอาจารย์พาไอ้โอมกับไอ้เข้มไปทดสอบวิชาที่ถ้ำผีตามธรรมเนียมหลังเรียนจบ แต่หลังจากนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้กลับมาที่สำนักอีกเลย ส่วนสองคนนั้นฉันก็คิดว่าน่าจะเดินทางกลับหมู่บ้านไปแล้ว
สมเล่าต่อว่าตัวเองกับนายคูณอยากจะไปตามหา ทว่าป่าแถบนั้นมันก็อันตราย และอาจารย์ก็เคยสั่งห้าม ก็เลยยังลังเลกัน แต่ไม่นาน ไอ้จอมศิษย์น้องอีกคนที่เหลืออยู่ ก็ชิงลาสำนักไปอีก ทั้งที่มันเคยบอกว่าจะอยู่รับใช้อาจารย์ตลอดไปด้วยอาจารย์มีคุณกับมันเป็นอย่างมาก
ฉันกับเพื่อนกล่าวว่าจะรอดูสถานการณ์อีกสามวัน ถ้าอาจารย์ไม่กลับมาก็จะไปตาม แต่แล้วคืนนั้นฉันก็ฝันเห็นไอ้โอมาหา มันบอกให้เอาสร้อยพระของมันกลับไปที่บ้านให้หน่อย นั่นละฉันกับไอ้คุณก็เลยตัดสินใจเดินทางในวันรุ่งขึ้นเลย
นายสมหยุดถอนหายใจ
แต่พอไปถึงที่ถ้ำผาผีก็ไม่พบใครเลย เว้นแต่สร้อยพระที่ขาดตกอยู่ตรงหน้าปากถ้ำไม่ไกลจากจุดที่พบเถ้าโครงกระดูกหลายโครง
ตามั่วฟังถึงตรงนี้ก็ถึงกับหน้าเสีย เอ่ยถามด้วยเสียงเศร้าๆ
แล้วในฝันลูกชายข้าไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นเลยเหรอ ใช่จ้ะตา ไอโอมันพูดแค่นั้นแล้วก็ไปเลย ถ้าอย่างนั้น โครงกระดูกที่ปากถ้ำนั่น อาจจะเป็นของลูกชายของข้าแน่เลย
ตามั่วพูดเสียงเครือ น้ำตาเอ่อคลอเบา หลายวันผ่านไป วันวันตามั่วยังนั่งเม่อคิดถึงแต่ลูกชาย
อ้าวลุงมั่ว นั่งเหม่อคิดถึงสาวที่ไหนอยู่เอ่ย
ไอ้หน่วยเอ่ยแซวพร้อมกับหย่อนก้นลงนั่งข้างๆส่วนไอ้แสนยกขนุนขึ้นบ้านไปให้ป้าเพนแล้วกลับลงมาร่วมวงด้วย
ว่าไงลุงมั่ว ยังไม่ตอบฉันเลยนะเนี่ยฮะ นั่งหงอยคิดถึงใครอยู่อ่ะกิ๊กหรือเปล่าเนี่ย มีเรื่องอะไรเล่าให้พวกฉันฟังก็ได้นะ
พ่อแกเล่าเรื่องราวที่กลัดกลุ้มให้ฟังไอ้แสนผู้เป็นหลานก็นึกสนุกอยากท่องป่าอยู่พอดีจึงเสนออาสาไปเป็นเพื่อน
ฉันขอไปด้วยคนนะลุงมั่วเพราะฉันกำลังคันไม้คันมืออยากยิงสัตว์อยู่พอดีเลย
ไอ้หน่วยยิ้มทะเล้นตามนิสัยด้วยมันเพิ่งได้อีเดียวหักลำมาใหม่
เออข้าสุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว หูตาก็ฝ้าฟาง ถ้าได้พวกเองสองคนไปด้วย มันก็คงจะดีไม่น้อย
ตามั่วมองหน้าสองหนุ่มแล้วถอนหายใจยาว
ติดแต่ว่า
ไอ้หน่วยพูดยิ้มยิ้ม
โธ่อย่าโกหกฉันเลยนะฉันรู้นะว่าลุงไหนแข็งแรงดี ไอ้แสนมันยังบอกว่าเขาได้ยินเสียงลุงตำกับป้าอยู่บ่อยๆด้วยล่ะเฮ้ยวันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นแล้วลุงเนี่ย แม่มันรู้ดีจริงๆเลยเวรนี่ เดี๋ยวมาสับด้วยมังเงก
ตามั่วสับมาเงกลงกระบาลไอ้หน่วยไปทีหนึ่ง
แต่ถ้าพ่อกับแม่พวกเอ็งรู้เข้าแล้วก็คงบ่นข้าตายแน่เลย เรื่องนั้นนะไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวฉันจะบอกแกว่าจะเข้าป่าล่าสัตว์ที่ป่าวังไซกับไอ้หนวยมันน่ะ รับรอง no problem ไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องเสี่ยงอ่ะ การเข้าป่าทุกครั้งมันก็เสี่ยงอยู่แล้วล่ะ อีกอย่างปืนของพวกเราก็มีคนละกระบอกนี่นาและจะคาถาของลุงอีกอ่ะ จะคิดว่าพวกเราสามคนรวมพลังกันอ่ะ เอาอยู่สบายอยู่แล้ว
ตามั่วเก่าครางครุ่นคิด
พวกเอ็งมั่นใจข้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คืนนั้นดึกแล้วแต่ตามั่วกับเมียยังนอนคุยกันอยู่พึมพำถึงเรื่องลูกชายที่หายตัวไปอย่างลึกลับ
อีกสามวันก็จะเป็นวันพระใหญ่แล้วเหมาะแก่การทำพิธีปลุกวิญญาณ ข้าว่าจะลองเข้าไปหาความจริงดูสักครั้ง
ทำที่ว่า ไอ้หนุ่มนั่นมันบอกว่าอันตรายไม่ใช่เหรอ
ยายเพ็ญท้วงขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่สู้สบายใจ
แต่ข้าก็ไปกันหลายคนนะ มีข้าไอ้แสนแล้วก็ไอ้นวย แม้พวกมันจะยังเด็ก แต่ความเป็นพรานป่าของมันก็จัดเจนไม่แพ้ใครๆในหมู่บ้านเหมือนกันนะ
แต่ก็อย่าลืมนะ เองแก่แล้วไม่ได้หนุ่มแน่นเหมือนเมื่อก่อน แข้งขาก็ไม่ค่อยจะดี <sighs>
ยายเพ็ญถอนหายใจเบาๆ ตามั่วพลิกตัวสวมกอดเมียรักบรรจงหอมแก้มไปหนึ่งฟอด
ใครบอกเองก็เล่าว่าข้าไม่แข็งแรง เดี๋ยวข้าจะพิสูจน์พลังม้าถึกทนให้เองดูก็แล้วกัน <laughs>
บ้านะ แก่จนป่านนี้แล้วยังไม่เลิกสัปดนอีก เดี๋ยวองค์เอวเคล็ดเดินไม่ได้ อย่ามาโทษข้านะ
โธ่เองก็น่าจะรู้เรี่ยวแรงข้าดี ข้าไม่มีทางที่จะเอวเคล็ดหรอกนะ ข้ามีแต่จะเอวพลิ้ว มา <laughs> มามา
ว่าแล้วตามั่วก็ขยับเอวเข้าหาเมียรักอีกที รุ่งเช้าเมื่อตระเตรียมทุกอย่างพร้อมสรรพ ตามั่วก็นำสองหนุ่มเดินออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้าไปยังจุดแรก หมู่กระท่อมบนเชิงผา อันเป็นสำนักของอาจารย์สวงผู้สาบสูญ สภาพสังขารของตามั่ว ทำให้การเดินทางในวันแรก ล่าช้ากว่าที่ควร จนไอ้หน่วยเอ่ยแซว
อืมเอ๊ะ ทำไมลุงมั่วถึงเดินขาขวิดๆไม่มั่นคงอย่างนั้นล่ะ เมื่อคืนไปทำอะไรมาเหรอ ทำไมแข้งขาเหมือนจะอ่อนแรงอย่างนั้นน่ะ
ตามั่วขอนขวับ
โอ้ย ก็กูแก่แล้วอ่ะ อีกอย่างกูก็วางมือจากการเป็นพรานมานานหลายปีแล้วด้วย มันก็เหนื่อยเป็นธรรมดา แข้งขาก็อ่อนแรงนิดหน่อย โอ้ยลุงอย่ามาโกหกฉันเลยนะฉันรู้นิสัยลุงดี ของอย่างนี้ลุงมั่วขาดไม่ได้หรอก <laughs>
ไอ้หน่วยยังไม่วายแย่
แต่จะไปคิดอะไรมากเลยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ คนมันอยากปี้ก็ปี้ไปจนตายนั่นแหละลุง <laughs> แต่วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยนะเนี่ย <laughs>
มันว่าแล้วก็หันไปหัวเราะกับไอ้แสนจนพุงกระเพื่อม ตามั่วไม่อยากถือสาหาความด้วยรู้นิสัยขี้เล่นของเพื่อนหลานชายดี จึงก้มหน้าก้มตาเดินไปเรื่อยๆ ทว่าหนทาง มันก็ยืดยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด พลางนึกในใจ ไม่น่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ ให้เมียเลยพับพาสิ เหนื่อยชิบหาย แต่ในที่สุด ตามั่วก็นำหลานชายกับเพื่อน มาถึงหมู่กระท่อมเชิงผาได้สำเร็จ ในช่วงสายของวันถัดมา บนกระท่อมหลังหนึ่ง มีกระโหลกผีสองอัน วางอยู่ตรงมุมกระท่อม ทำเอาคนทั้งสามถึงกับสะดุ้ง
ลุงมั่ว นั่น
แสนค่อยๆสาวเท้าเข้าดูใกล้ๆ หยิบมันขึ้นมาดู
โถ่ย ตกใจหมดเลยคิดว่าของจริงนี่มันหัวกะโหลกดินปั้นและเอาปูนขาวมาทาทับอีกทีหนึ่งนี่นา ถ้าอย่างนั้นน่ะนี่จะต้องเป็นฝีมือของพี่โอมแน่ๆฉันเคยเห็นแกปั้นเล่นอยู่บ่อยๆอ่ะ
ไอ้หน่วยรับกระโหลกดินปั้นมาพลิกดูก่อนจะส่งให้ลุงมั่ว
เอาไงดีอะลุง เดี๋ยวเดินสำรวจแถวนี้อีกหน่อยนะถ้าไม่เจอเบาะแสอะไรเพิ่มก็ออกเดินทางกันต่อได้เลย
ตามั่วเอ่ย
แต่เอ๊ะ ทำไมภายในสำนักแห่งนี้มันกลับได้มีกลิ่นอายจางๆของภูตผีกันล่ะเนี่ย หรือว่าคนใดคนหนึ่งภายในสำนักแห่งนี้จะเป็นปีศาจร้ายกันนะ
ตามั่วนึกแต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาให้หลานชายต้องวิตก เมื่อเดินสำรวจจนเป็นที่พอใจแล้ว ตามั่วก็พาสองหนุ่ม เดินมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ลงหุบขึ้นเขาสลับกันอยู่เป็นระยะ ไปตามทางด้าน ป่าข้างหน้ารกทึบขึ้นตามลำดับ ตามั่วมองเห็นเงาดำอะไรแวบๆโฉบผ่านยอดไม้ไป
เฮ้ยนั่นตัวอะไรวะ ไหนล่ะลุงมั่วฉันไม่เห็นมีอะไรเลย
แสนไล่กวาดตามองตามที่ตามั่วบอก
ก็นั่นนะสิ ลุงมั่วยังไม่หายตาลายจากการนอนกับป้ามาหรือยังไงกันเนี่ยฮะถึงได้เห็นเงาวูบวาบไปมาน่ะ
ไอ้หน่วยพูดยิ้มยิ้ม
ข้าพูดจริงๆนะต่อไปนี้พวกเอ็งสองคนระวังตัวให้ดีก็แล้วกัน
ตามั่วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง หากสองหนุ่มยังพากันหัวเราะคิกคัก เหมือนในหัวของคนทั้งสอง จะเต็มไปด้วยเรื่องสัปปดนร้อยแปด จนกระทั่ง ตอนสี่โมงเย็น ขณะเดินผ่านดงตะเคียน หางตาของตามั่วก็แลเห็นเงาดำๆวับหายไปบนยอดไม้อีกครั้ง มันรวดเร็วมาก จนแกไม่อาจฟันธงได้ว่า มันคือตัวอะไร
มีบางอย่างสะกดรอยตามพวกเรามา อย่าล้อเล่นกันนะลุง
ไอ้หน่วยไล่มองตามต้นไม้ แต่มันยังไม่พบตัวอะไรเช่นเดิม
คราวนี้ชัวร์ไหมเนี่ยฮะลุง บ้า ในป่าเขาอันตรายขนาดนี้ใครเขาจะพูดเล่นกันละวะ
เย็นย่ำใกล้มืด ตามั่วได้ลานโล่งเล็กๆแห่งหนึ่งเป็นจุดพักค้างอ้างแรม ไอ้หน่วยทำหน้าที่จัดการปัดกวาด หาใบไม้มาปูรองนอน ไอ้แสนหาฟืนมาก่อกองไฟ และช่วยลุงมั่วหุงหาอาหาร กว่าทุกอย่างจะแล้วเสร็จ ป่ารายรอบตัวก็มืดมิดลงพอดี พออิ่มหนำกันแล้วก็นั่งดูดยาเส้นฟังเสียงจักจั่นเรไรไปเพลินๆ จนกระทั่งแยกย้ายเข้านอน เวรยามผลัดแรก เป็นของไอ้หน่วย ไอ้แสนกับตามั่ว จึงเอนหลังนอนก่อน แต่ก่อนจะเอนหลัง ตามั่วก็ไม่ลืม ที่จะขีดเส้นอาคมป้องกันไว้ เป็นแนวอีกชั้นหนึ่ง ไอ้แสนผล็อยหลับไปอย่างรวดเร็ว ผิดกับตามั่วเพราะถึงตาจะหลับ ทว่าใจของอดีตพรานไพร ยังนึกถึงไอ้ตัวที่มันสะกดรอยตามมาเมื่อช่วงบ่ายและมีความกังวลอยู่ลึกๆ
หวังว่าพวกเองจะไม่เข้ามายุ่งยากกับข้านะ
ตีสองอากาศเย็นเยือกจับใจ ป่าเงียบสงัดเหมือนไร้สิ่งมีชีวิต ไอ้แสนปลุกตามั่วมารับช่วงต่อในผลัดสุดท้าย แกชุนฟืนเข้ากองไฟ ให้มันลุกโหมขึ้นมาใหม่ ไออุ่นจากกองไฟ ทำให้ร่างผอมๆของแกรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง จังหวะที่แกล้วงยาเส้นขึ้นมาจุดดูด พลันมีเสียงกิ่งไม้แห้ง หล่นมาจากยอดไม้ทางด้านหลัง
เสียงอะไรวะ
ตามั่วรีบสาดไฟฉาย ส่องไปทางต้นเสียง ไล่จากพื้นขึ้นไปบนยอดไม้แต่ไม่พบอะไร
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นแค่กิ่งไม้ผุหล่นลงมาเองกันนะ อืม
ตามั่วเลิกสนใจ หันมาอัดยาเส้นเข้าปอดอีกฟืดหนึ่ง ทว่าจังหวะนั้นเอง มีเสียงเคลื่อนไหวบนต้นไม้ พร้อมกับมีกลิ่นสาบโชยมากระทบจมูก ตามั่วจึงส่องไฟ ไปบนยอดไม้ ร่างคล้ายลิงตาแดงๆแต่ตัวเท่ากับเด็กเล็ก ราวห้าตัวกำลังปีนป่ายอยู่บนต้นตระบกนั้น
ผีโป่งข้าง
ตามั่วรีบเอาไฟฉายประกบกับกระโจมปืนเล็งปากกระบอกปืนไปที่พวกมันไว้ ทว่าพวกลิงผี ก็ไม่ได้มีท่าที จะเกรงกลัวต่ออำนาจปืน พากันนั่งนิ่งมอง ลงมาอยู่อย่างนั้น
ต่างคนต่างอยู่แล้วกัน พวกข้าก็ไม่อยากทำร้ายพวกเองหรอก
ตามั่วนึก ขณะพวกมันเองก็อยู่สูงจากพื้นมาก และไม่มีท่าทีคุกคามอะไร ตามั่วจึงลดปืนลง ละสายตาไปมองหลานชายทั้งสอง ทว่าสิ่งที่เห็น กลับทำให้แกตกใจร้องลั่น
เฮ้ย ให้พวกเองตื่นเร็ว
ผีโป่งข้างสองตัวที่กำลังก้มดูด หัวแม่เท้าของไอ้แสน กับไอ้นวยต่างสะดุ้งโหยง ผละหนีแกจึงกดตูมไปจนมันกระเด็น มันเพียงบาดเจ็บแต่ไม่ตาย พากันคลานกระเสือกกระสน หายเข้าไปในพุ่มรก ก่อนจะมีตัวใหม่โผล่ออกมา
มันข้ามเขตอาคมมาได้ยังไงกันวะเนี่ย
ไม่เพียงเท่านั้น พวกบนต้นไม้ต่างพากันส่งเสียงคำรามคู่ไต่กรูลงมาอย่างกับพายุ มีด้วยกันไม่น้อยกว่าสิบตัว
พวกเองรีบช่วยข้ายิงเร็ว
ตามั่วตะโกนสั่งลั่นป่าเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว ทว่าน่าแปลกที่กระสุนปืนทำให้พวกมันได้เพียงแค่ จุกเจ็บไปชั่วขณะเท่านั้น
ลุงมั่วกระสุนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้เลยลุงเอากระสุนอาคมออกมายิงมันเถอะ โอ้ทีว่าข้าดันหยิบถุงผิดมาสิถุงนี้มีแต่กระสุนที่ยังไม่ได้ผ่านการปลุกเสกเลย สวยแล้ว
ตามั่วตอบพลางเอาผ่านท้ายปืนกระแทกใส่ลิงผี มือเป็นระวิง
เอาเวรกรรมนั่นปะไลชิบหายแล้วถ้าตำเยอะจนสมองเบลอไปแล้วลุงมั่วเอ้ยเฮ้ยลุงมั่วแล้วลุงมั่วเฮ้ยมั่วสมชื่อจริงเลย ในหัวไม่คิดอะไรแล้วไม่เอาอะไรแล้ว
ไอ้หน่วยบ่นขโมงโฉงเฉง การประจันบานระหว่างคนสามคน กับลิงผีนับสิบ เป็นไปอย่างดุเดือดเพราะลูกปืนธรรมดาก็ฆ่ามันไม่ตาย พวกมันโดนยิงจนล้มกลิ้งล้มหงาย หากแต่ก็ลุกขึ้นมาได้ทุกที เว้นแต่บางตัวที่ตายจริงๆ การต่อสู้ผ่านไปจนเกือบรุ่งสาง ต่างบอบช้ำไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย ด้านเจ้าผีโป่งข้างตายไปสองตัว ส่วนคนนั้น ต่างก็ถูกกัด ร่างโชกเลือดไปตามๆกัน เท่านั้นยังไม่พอไอ้แสนกับไอ้หน่วย ยังถูกผีโป่งข้างบนต้นไม้เยี่ยวรถ เหมือนเป็นการหมายหัวเอาไว้แล้ว ว่าจะไม่ปล่อยให้ไอ้คนคนนี้ รอดออกจากป่านี้ ไปได้อย่างเด็ดขาด
ลุงมั่วไอ้พวกบ้าเนี่ยมันเยี่ยวใส่ฉันน่ะ
หลังจากรับชมคลิปจบ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะครับ